My <laughs> <and the> <laughs> I'd say we're doing pretty good. Not good enough for Pearson, but nothing is. Maybe I'll get home by Christmas with a couple medals on my chest. Oh, <laughs> First, we gotta take Marinier. Smelling versus <laughs> Lamada. Smelling would have KO'd No way. And smelling's a Nazi. Oh, Pablo, i heartbeat. They made him their poster. didn't have เราทั้งหมดมีทางเลือกนะเฮ้ยเฮ้ยัสหดีครับยินดีรับกลับเพื่อนดูสิใครมานายเป็นไงบ้างไม่เลวใช่ไหมโอ้ Oh, Glad to have you back, Private. Good to be back, sir. All right, fellas. Right, we've got right. a opportunity here. This is our chance to break out of Norman. It won't be easy. <coughs> the hedgerows are been saying we've got armor <coughs> in the area. But if we can hold and secure Marigny, we own the roadways. And if Zussman can take a knife in the gut and come out swinging, I like our odds just fine. I Always bet on a winner, sir. ผมพนันว่าผมพนักเสมอว่าเราชนะเฮ้ยเล่นเกไปกันเถอะของกำลังอ้อตัดจบงี้เลยเหรออ๋อโอเคโอ้โหเออโอเปเรชั่นโอปราเว้ยเอาเว้ยโว้ยหน่วยงบินขับไล่กับน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหน่วยทิ้งระเบิดหรือเปล่านะไม่แน่ใจครับหรือไม่ก็หน่วยซัพพลายดุยเลยเพื่อน โหโคตรเทพภาพยังสวยแล้วโดนยิงกันนั้นแหะโอเคมันให้ทำอะไรก่อนโอเคขึ้นรถถังนะเด็กเกิลโอ้เฟรมเรทผมตกมากเลยทุกคนท่าพากะตุกต้องขออภัยด้วยนะครับเอานายต้องพักทั้งหมด8เดือนไอ้8อาทิตย์ไม่ใช่เหรอนายอย่ามาเล่นลิ้กับฉันน่ะเอ้าเอ้า นายโอเคใช่ไหมอืมอันนี้แปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะโดนตีแผลเอ้ยไม่อยากเห็นหน้าแกเหมือนจะห่วงนะฮะเจ็บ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 ตีแผลโดนตีแผลเหมือนจ่าจะห่วงนะฮะแต่แบบห่วงแบบฮาร์ดคอร์ฉันคิดว่าตาชอบนายนะ ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นครับจ่ากน่าจะห่วงนะไม่อยากให้รีบกลับมาครับถ้าแผลไม่หายอ่ะคือเราจะสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยนะฮะเวลาเวลาเราพักต้องพักให้เต็มที่แต่น่าจะคิดถึงเพื่อนฮะ h e had to be a น a r d ass, a n d his men paid t h า p ่า c e าคานี่เป็นการฆ่ a ล้างทั้งคือคือนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมแปบเพื่อนไม่ออกเลยตอนนี้พอดีฉันฉันมาจากต่างประเทศ่เพื่อนโทษทีนะเหมือนจะพูดถึงจ่าแล้วก็ผู้หมวดเรานะฮะนดาแล้วก็ผู้มวดเรานะ โอ้โหทำเลอย่างเงี้ยครับผมพูดตรงๆนะมีโอกาสโดนทิ้งระเบิดมากหรือไม่ก็โดนยิงขนาบข้างอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นทางถนนตรงครับโดนแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดมาทิ้งระเบิดใส่อ่ะไม่แน่ใจว่าเราโดนหรือเปล่านะจำไม่ได้เลยนะโอ้ นี่เป็นรถถังกับรถของพวกเยอรมันนะฮะเป็เรื่องศิลปินที่ชอบกันนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงเครื่องบินมันมาแล้วอุ้ยของเราม่าวววไม่ใช่เว้ยโอ้โหชิบหายละโอ้โหนั่นไงบ้าเลยโดนแน่เลยไปแล้วหนึ่งคันลบกก้อนลบกก้อนลบกก้อน มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหไปหนึ่งคันออกจากถนนได้เลยครับด้วยความยินดีเราต้องคุ้มกันเชอร์แมนเชอร์แมนน่าจะเป็นหน่วยรถถังเรานะฮะเออยิงไม่ได้ยิงไม่เหรอเอ็มจีสี่สองไปแล้วหนึ่งดอกอุ้ยเราต้องต้อนตีบ้านครับ นี่ไงเอาไปคนละนัดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะผมมองไม่เห็นเออนี่ไงตายซะนี่อ่นี่ไงเอาไปก่อน Keep moving ได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวเฮ้ใครใครยิงอ้อ้ใครยิงอ้อ้ยิยยยงยยยไม่โดนไปซ้ายซ้ายเพื่อน เอ้ยไงยัยอ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยสวยโอเป็นไฟเออไฟเออไฟเออไหนวะผมมองไม่เห็นเลยนะโอ้ตาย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 หลบก่อนครับเอาไปเลยหนึ่งลูกท่วนโดนไหมวะเอ้ยสวยนี่ไงโคดแม่นนี่ไงเออสวย นี่ไงตัวยิงไม่เป็นไรผมถึกและพึกงปืนมากนี่ไงสายซะนี่ไงออกมาทางนี้เหรอออกมาทางนี้นี่ยิงแขนยิงแขนยิงแขนจ้วงนี่ไงจ้วงไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเออยิงยิงช่วยเพื่อนก่อนเอา้าผมไปยิงขาเพืบิลใครอยู่วะใครตอดน,นี่ไงเอาไปเลยหนึ่งนัดจ้วง นี่ไงนี่นี่ไงอ๋เหอะตายเลยได้เลยคืออะไรวะหมดยังนี่ไงเอาไปคนละนัดคนละนัดหมดยังเพี่เอ่เหมือนหมดจะเห็นระเบิดไงดีนะดึนขึ้นมาก่อนเฮ้ยนี่ไงยิงสวนไปทีนึงยิงยิงยิง เออเหมือนผมเห็นสี่ MG42 นะอยู่ไหนวะนี่ไงยืมหน่อยแล้วกันนะหยิบหยิบหยิบขึ้นมาฮ่าฮ่าติดตั้งได้เปล่าวะได้เว้ยทุกคนเอามันกูละเปลี่ยนลูกก่อนมึงยิงทำไมมึงไม่เปลี่ยนลูกวะเอะดินี่ตายซะตายซะ่าดูโลดูโลวเออลูกหมดรีโหลดดิ่งดีโหลดดิ่เอ็มรีโหลดดิ กิงไปเลยกิงไปเลย,เลยมันถอยแล้วมันถอยแล้ว,ม,ลวมันถอยแล้วทุกคนลุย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 ไปละไปด้วยมาอือเอาเอาติดติดไปด้วยไปด้วยไปด้วยต่อด้วยทุกคนต่อด้วยอาพววุทผมขอกระสุนนะครับ thank you มาไหนใครอยู่ไหนอะไร,รยัรง,ง,งไง They're Hold your You two, those surrendering. secure prisoners. fire. keep Daniels, moving. ีบูบิงได้เลยครับโอ้โหเต็มเลยเออสวยครับผมเดี๋ยวสวยนี่คือเราโดนนี่หว่าเดี๋ยวอึอึทิ้งแม่งก่อนยาโอ้ไปแล้วครับรถถังเราเพิ่งมีขับไล่เราไม่มีเลยฮะเหมือนจะโดนยิงอยู่เพรสครับนี่ไงเอเอกันเปิดต่อสู้กัรสยัญ เราต้องยิงมันก่อนเลยเราต้องยิงมันก่อนเลยไอเนี้ยไอเนี้ยเอามันก่อนเลยโอ๊ยเด็ดเดี๋ยวๆๆขอโทษขอโทษขอโทษแม่งยิงแม่นจังวะยิงแม่นจังวะยิงแม่นเกินไปแล้วเอาแม่งดิยังไงโอ้โหมันกุละมาจัดเองผมจัดเองทุกคนไปต้องห่วงฆ่าแม่งเลยอยู่ไหนวานโอคอกยิงจากร้ายิงจากร้า จะไปไหนจะไปไหนนี่ไปวันโอคอกมาอีกแล้วยิงดังหน้ายิงดังหน้ายิงดังหน้าเอ้ยเขาไปแล้วตายซะไหนวะ เออนี่เป็นไงล่ะยิงกูเหรอมีไหมมีไหมยิงดักหน้ายิงดักหน้านี่ไงยิงดักหน้ามีไหมยังไงยังไงนี่คนหัว,หอวโอ้โหนี่ไงโอ้ยิงคันได้ไงวะเปรี้ยวคาะ ตีตีตีไหนะตีไหนะตีไหนยะิงดักหน้ามันออกมาแล้วไม่โดนวะยิงไม่โดนวะคนเออวันทุกคายได้ไเลยเพื่อนไหนวะวน,นี่ไงวันทุกขคายได้ไเลยเพื่อนยิงดักหน้าโอ้โหคนเก่งเลยวะเราฆ่า,า,ามันยิงบัน

ได้เลยโอ้โหจากุดยอดเออพวกกองผมขอกระแมงเอ้ยขอกระสุนไม่ได้ละเหลือสาคันนะฮะมาสิบเหลือสามั้งเนี่ยลอสามนิบเลืายเือคันนะเหลือส้นี่ยานรถถังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเอั้งนหามมายเหาโอ้สภนพ่อันนี้เราน่าจะยิงเขาตกนะฮะเมื่อกี้ อ้าวเครื่องบินเรานี่หว่าพวกเราโดนฮะอันนี้เครื่องบินเราฮะทางนี้โอ้โหดูมันทำโอ้โหมองไม่ได้ครับกลัวติดเหลืองมากเลยดูมันทำดูมันทำแคขนผมแคขมันชักเรสมาแล้วครับ โอเปนไฟเออร์ลุยลุยลุยเดี๋ยดะเดี๋ยดะหยิ่งก่อนแล้วกันโอ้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 ไอยิงกูเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไหนใครยิงยิงกูทำไมเอาไปเลยหนึ่งนัดทวนเอ้ายิงถังน้ำมันเอายิงไม่ได้เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไอยิงกันที่มันยิงรถถังแล้วกอนฮะไปไปผมยิงอยู่ผมยิงไม่โดนจ้าโอ้โอ้โอ้ นี่ไงนี่ไงวันมอไ,ได้เลยครับวันโมวันมอวันมอมอตัวเดียว,วเยวข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่ตายซะตายซะนี่ไงฉันแม่นอยู่นะเว้ยยิงอะไรกันเ <c oughs> ดี๋ยวนะ ยิงอะไรหัวโปเอาไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีตายซะนี่ไงยูยิงฟรีอีสปอร์ตโอ้ยิงไม่โดนมันหนีแล้วมันหนีแล้วทุกคนเอามันผมยิงไม่โดนเลยวะทุกคนเออตูดก็ไม่โดนป้าจริงฆ่ามันหน่อยฆ่ามันหน่อยอย่าให้มันหนีไอ้มันหนีอย่าให้มันหนีอ่าเคลียร์แล้วครับโอเค เลิศเกผมจะถือทนายไปด้วยแล้วกันนะเหมือนอู้อันนี้คาร์เข้าแปดอะเออเอาเอาคาดีกว่าเอาคาดีกว่าพวกคนอ่าโอ้โหสโคปโคตรไกลพุทธไกรพุทธไกรถูกละแม่งเอ่ยเกลิศเกลลุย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  m g 4 2 m g 4 2 m g 4 2ชิบหายละเลยตอนนี้ เอ็มจีสองเอ็มเอาบอลก่อนเนี่ยเอี่ปืนก้นเนี่ยเอามันก่อนยิงแม่งก่อนดิทุกคนไหนวะนี่ไงเอามันก่อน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 เอ็มจีซีสองอะนี่เลยโอ้อโอ้ยออ้ยไหนเอ็มจีซีสองตาย ไหนเมื่อกี้ใครถือ MG วะอื้อหัวแตกน,ตนี่รถดิตีไงตีไงยิงเอออันเดอร์ไรต์ตเกียร์ขวาก่อนแต่น่าไม่มีเกียร์ได้เปล่าวะเราวิ่งเกียร์ได้เปล่าวะเออรถถังจะเย็บไอ้เง็นนี่ไง นี่ไงนี่ไงวิกียิอะไรทุกคนนี่ไงเออพี่กันบัน,นโอ๊ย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 เออผมยิงโดนเพื่อนเหรอวะเมื่อกี้เพื่อนเล่นะเพื่อนเล่นนั่งลงโอ้โหแล,ล้วเริ่มใหม่เอาไหมเอาไหมเอาไหม <c oughs> ลีลีลีโอ๊ยกูโดนอีกแล้วหิวก่อนเออเอามันกอน่อนเออ เอามันก่อนเอามันก่อนไอตัวเนี้ยสวยครับแดเนียลใคร,รยึดหัวนี่ไงโอ้ยยาบังทำอะไรเฮ้ยไม่ตายเหรอเอาตายละนี่ไงหมงกกระเด็นเดีเ๋ยวดาด้ย ใจเย็นทุกคนหยิบไม่โดนหยิบไม่โดนอื้ดอดีรถอีกดีรถอีกอื้ออยู่หลังรถถังไว้ครับตามมาหน่อยอยู่กับรถถังไว้ฟาดดูไ,ไปเ ไหนมันอยู่ไหนไม่มีนะโอเคโอเคป่ะโอเคสวยเว้ยยังไงมาเลยพวกฟาสติพวกเรามาแล้ว ผมยิงถังมันไม่แตกวะไปไหนฮะไปไหนหือไปตรงนี้โอเคจะต้องตายอยู่ที่นี่ทั้งหมดพวกนาซีไม่ดียยิงมาแล้วปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ตายเลยอ้อมหลังครับอ้อมหลังไปตีมัน,น นีไ่ไง,ไง,ไง,ไงเออมันไม่ตายทุกคนมันไม่ตายซ้ำหน่อยนี่ไงซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยอยังไงยังไงนี่ยังไงอันนี้คืออะไรอ๋อเฮ้ยเอานี่ไง m g 4 2เหรอหูหมอนี่วางค่ายคนดีเหมือนกันนะพวกเยอรมันนะฮะคือถ้าเขาแบบเห็นเรามาตบหลังเขาวางยิงเราฟรีเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมาเรามาแล้ว m g 4 2ก่อนเลยมาให้ใครชุดเดโมแคชได้เลยคืออะไรวะเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเฮ้ยถังน้ำมันถังน้ำมันโอ้ยโอ้ยโอยจัยินนี่ไง โอ้ย,อยนี่ไงนี่ไงยิงฉันเหรอเมื่อกี้อันนี้อะไร,รอ่ะอ๋อจริงไปแล้วครับน,น,นี่ไง m g 4 2หรอน่าจะเคลียร์แล้วนะอขอบคุณนะครับขอบคุณครับไอ,อ,อ้ต่อต่อต่อฮะ อุย่าน้บันช่านันี่แน่นี่แน่ยังไม่ตายนั่นน่ะ On the floor, on e o ป้อมลงป้อมลงไปเออดีมาก ทำไมเลือดเราเหลือครึ่งเดียววะทุกคนต่อตอ่อ hey, right. มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้หมวดไม่เป็นไรครับผู้หมวดเรามาละรอดมาได้ไงผู้หมวดสุดยอดมากอ๋อต้องคุยเหรอโอ้ฟเฟมเบลดล่วงเค okay, ให้เราโหลดฉากก่อนครับไปผู้หมวดครับอะ รอเดี๋ยวอันนี้ใครวะน่าจะเป็นผู้พันนะฮะเอาทุกคนฟังชาวดีคนนี้อยู่ใกล้กับโจนเราต้องไปช่วยล่ะคือยังไงเดี๋ยวเซอร์อยู่ในวงล้อมนะครับจะอยู่ในวงล้อมเหว่เ้ยเราน่าจะขับรถจิปไปช่วยได้ ไปไปช่วยหน่วยที่ติดอยู่ได้ไหมทำไม่ได้เหมือนว่าจะมีมีมียอลมันอยู่เยอะเกินไปนะโอเคไปช่วยหน่วยชาลีครับผมแปลอะไรของผมว่าแตผมไม่น่าจะเข้าใจประมาณนี้ทุกคนนะไม่เป็นไรเราทำไมกูต้องเป็นคนขับเนี่ยเอาอะไรไปรอดให้ผมขับอ่ะบอกเลย โอ้ยอไเดี๋ยวโอ้โหเกินไปเลยอะก r go. เออไม่ได้ฟังเลยเพื่อนตั้งใจขับอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวซ้ายอุ้ยูเดียวเดใครยิงอะไรมาไปเดี๋ยวไปต่อไปต ได้เลยอู้ยหายิ้วะไปอย่าบังเจ้าบังโอ้โหซ้อนี้เฮ้ยไปแล้วผมไปก่อนนะจ๊ะเจอกันผมไปแล้วอุ้ยแมงเอ้ยชนเสาดีนะไม่ตายไฮ้ไเ้โอ้ยผมไม่รู้ทางแล้วเนี่ยมันไม่มีใครนำเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเวาควา ทางตรงทางตรงเอ้เหินเออ้จีจัร The w l เฮเดี๋ยวฉันจับปูงอะไรไว้ฉันจะใช้ปืนมาดินีก่อนนีก่อนไอ้คันหน้าเลยายคันี่เห็นตีเลยเออโอ้ซันันนี่ไงอ๋อยิงไม่โดนเลยแม่งเ้ย เออนี่ไงนี่ไงตี๋ยเตี๋ยจีนดักนี่ไปไหนเออสวยเกือบถึงแล้วคาร์ลี่กำปั้นซิโก้ครับอันนี้ไงเพื่อนเราผมเองผมจริงไม่โดนเลยวะรับไปรับไปรับไปนี่ไงนี่ไง นี่ไงเออสวยเดี๋ยวสวยนะัมันยิงใครวะมันยิงเพื่อเราอ่ะอยา่าอย่าบังนี่ไงนี่ไงนี่อ่ะี่อ่ะี่อยิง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 ถังเราเบิรโอเคเลือดเราเหลือปิ่มเดียวได้ไงวะ soft on me Murphy. Well, thanks for showing up when you did. Thank you, Captain Davis. It was his order. Okay. It's too late to press on. Looks like you boys got a reprieve. Excuse me, Sergeant. Yeah. Isn't half the crowd army on the other side of those buildings? Shouldn't we find a better place to set up a perimeter? Sure, Private. Why don't you book us a room with the Ritz? Sir. He's scared as all.

considering we just blasted through miles of hedgerows. You'd think Pearson might go a little easier on him. You'd be wrong. โอเคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับพาร์ทที่2นะครับกับ Operation Cobra นะฮะปฏิบัติการค o b r าก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันนะฮะถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใครใช่อะไรถ้าใช่ก็กดแชร์นะฮะแต่ถ้าชอบมากๆก็กด s u b s c r i b ์นะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกนะครับ See you a g a i next time นะครับบ๊ายบายทุกคน <S <S เจอกัน